โรงเรียนบ้านถนนถั่วกองทัพบกประชาสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายไพฑูรย์พิทักษ์
โรงเรียนบ้านถนนถั่วกองทัพบกประชาสามัคคี มีจำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา 2563 ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมทั้งสิ้น 154 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านถนนถั่วกองทัพบกประชาสามัคคี ประจำปีการศึกษา 2563 มีจำนวนทั้งสิ้น 13 คน
โรงเรียนบ้านถนนถั่วกองทัพบกประชาสามัคคี ได้ดำเนินการปฏิบัติงานตามนโยบายของแผนกลยุทธ์และแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีของโรงเรียนดังต่อไปนี้ งานด้านวิชาการ
1. โรงเรียนบ้านถนนถั่วกองทัพบกประชาสามัคคี ได้ดำเนินการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนทางไกล DLTV DLIT ในสถานการณ์เฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยครูผู้สอนได้ออกสำรวจความพร้อมการเรียนผ่านระบบออนแอร์ออนไลน์ และแจกใบงานนักเรียนตามบ้านของนักเรียนทุกสัปดาห์ก่อนเปิดภาคเรียน
2. โรงเรียนบ้านถนนถั่วกองทัพบกประชาสามัคคี ส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่องของนักเรียน และอ่านรู้เรื่องได้มาตรฐานของแต่ละระดับชั้น 3. โรงเรียนบ้านถนนถั่วกองทัพบกประชาสามัคคี เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 69 รายการแข่งขันการประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 4. โรงเรียนได้ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี 2563 และส่งเสริมปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม โดยพานักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเวียนเทียนทำบุญถวายสังฆทานในวันสำคัญต่างๆ
5. โรงเรียนบ้านถนนถั่วกองทัพบกประชาสามัคคี ดำเนินการตามระบบช่วยเหลือนักเรียน ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน คัดกรองนักเรียนตามระบบ CCT และโรงเรียนได้ดำเนินการมอบทุนปัจจัยพื้นฐานยากจน และปัจจัยยากจนพิเศษ ในแต่ละภาคเรียนประจำปีการศึกษา 2563 6. โรงเรียนบ้านถนนถั่วกองทัพบกประชาสามัคคี จัดกิจกรรมตามโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ โครงการส่งเสริมการออกกำลังกาย
โครงการส่งเสริมระบบประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ส่งเสริมอาชีพให้นักเรียน เช่น ทำขนม ปลูกผักสวนครัว ปลูกฝรั่ง เป็นต้น 7. ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ดำเนินการนิเทศการสอนของครูประจำชั้นทุกภาคการเรียน และพบปะพูดคุยกับนักเรียนหน้าเสาธงเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง งานบริหารบุคคล 1. โรงเรียนบ้านถนนถั่วกองทัพบกประชาสามัคคี สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง โดยผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดในชุมชนเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน ทุกภาคการเรียน และร่วมพิธีงานศพในชุมชนเขตบริการของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง 2. ส่งเสริมให้บุคลากรในสถานศึกษาเข้ารับการอบรม ศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่อง รายงานผลการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย งานบริหารงบประมาณ โรงเรียนบ้านถนนถั่วกองทัพบกประชาสามัคคี ดำเนินการตามแผนพัฒนาสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน 2. การบริหารงานงบประมาณ และสินทรัพย์ตามหมวดงบประมาณมอบหมายครูผู้รับผิดชอบ จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเงินและพัสดุให้เป็นปัจจุบันถูกต้องตามระเบียบ 3. โรงเรียนได้ตรวจสอบติดตาม การเงินการบัญชีการพัสดุ ตลอดจนการบริหารงานการเงินเพื่อให้เป็นปัจจุบัน เกิดประโยชน์สูงสุดและถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ งานบริหารทั่วไป 1. โรงเรียนบ้านถนนถั่วกองทัพบกประชาสามัคคี ได้ใช้หลักกระบวนการบริหารในการบริหารโรงเรียน พัฒนางานปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีสภาพน่าอยู่น่าเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกห้องเรียนอย่างต่อเนื่อง 2. ส่งเสริมด้านการรักษาความปลอดภัย อาคารสถานที่ภายในโรงเรียน มีชุมชนแกนนำหมู่บ้าน มีส่วนร่วมสอดส่องดูแลความปลอดภัยให้กับโรงเรียน ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียน 1. โรงเรียนบ้านถนนถั่วกองทัพบกประชาสามัคคี ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประดิษฐ์ของเล่นจากวัสดุเหลือใช้ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชาติของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 2. โรงเรียนบ้านถนนถั่วกองทัพบกประชาสามัคคี ได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการสวดมนต์พระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปี 2563 ณ วัดใหม่เกษม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา
โรงเรียนบ้านถนนถั่วกองทัพบกประชาสามัคคี ได้ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2562 รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีระดับผลการทดสอบสูงกว่าระดับประเทศ
โรงเรียนบ้านถนนถั่วกองทัพบกประชาสามัคคี ขอขอบคุณทุกท่าน